โอ้ record
จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดี
บัง
นี้
เออ
โอ้ มากกว่านั้น มีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรายัดเช็ดใจ รักเพียงเธอรักตลอดไป โอ้ แค่เธอและผม
น่ารักอ่ะ เป็นวันครบรอบคบกัน2 ปีของผมกับน้องฟุ๊กนะครับ
ไม่รู้เลยอ่ะ
พี่ก็จะบอกหนูว่าพี่รักหนูมากนะ อย่าทิ้งพี่ไปนะรู้
แหวนอยู่ไหนแหวน
แหวนอยู่นี่
หอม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 เอ้ยหอมขึ้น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  โอ้ยเขินจังเลยอ่ะ
พี่ฟุ๊กมีอะไรจะพูดกับพี่อาร์มหรือเปล่า
มีอะไรพูดไหมครับ
เข้าใจคำว่าสองเรา
ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
เลย
มีเธอที่
เลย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 เดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวให้พูด
ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
อันนี้
เธอกับฉัน จะไม่ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวขอบทสัมภาษณ์หน่อยบทสัมภาษณ์หน่อย ขอบทสัมภาษณ์หน่อยนะครับ น้องฟุ๊กมีอะไรจะพูดกับพี่โฟไหมครับผม
ก็ไม่มีอะไรอ่ะก็เป็นห่วงพี่เขาเฉยๆไม่อยากให้พี่เขากินเหล้ามาก
ยัง
โอ้ โฟรับฟังนะครับ
พวกมึงเลย
เดี๋ยวโอเคแล้วก็โฟครับมีอะไรพูดกับฟุกอีกประโยคไหมครับ
ก็เป็นห่วงน้องเรื่องการเรียนครับอยากให้น้องเรียนจบครับจะได้มาช่วยกันทำมาหากินครับผม
อ๋อ น่ารักอ่ะสร้างครอบครัวสร้างครอบครัวคิดมากครับผมโอเค
เมื่อไหร่จะมีข่าวดีครับผม
รอน้องก่อน
เร็วๆนี้ครับ
ได้ข่าวว่ามั่นกันแล้วเหรอครับผม
มั่นแล้วครับ
มั่นแล้วครับผมขอดูแหวนนะครับดูแหวนนะครับไฮยา
ทะเลาะกันยังไงก็
ก็
มองแหวนมา
โอเคโอเค
แหวนไว้มันโป๊ะ
มันทำไมนะมันทำไมนะ
แหวนแหวนไว้แหวนเนี่ยมันโดนหลังแหวนนะล้ม
เอ้า ไหนไหนไหนแล้วครับให้รุ่นพี่อวยพรครับ
ครับ
ไอ้โล้นไอ้โล้น
ความรักของ
อ๋อโอเค
ไอ้โล้นก็ถือกล้อง
ครบรอบ 2
ครับ
ถือกล้องถือกล้องนี่มึงถือกล้องไง
ปีครับผม ถือกล้องให้ครับผม
น้องทีมโฮลี
พี่ก็เห็นฟุกกับโฟคบกันมาก็2 ปีแล้วก็ไงก็ขอให้คบกันไปเรื่อยๆจนแก่จนเฒ่าเลยแล้วก็เมียก็ปรึกษากันดีๆอย่าทะเลาะกันมากรู้เปล่า
เหมือนงานแต่งอะ
ขอให้รักกันนานๆ
Thank you
ไม่ถามพี่มิวเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยรุ่นพี่แหมพี่
ญาติฝั่งเจ้าบ่าวญาติฝั่งเจ้าบ่าว
เอาสักหน่อยเดียวโอ้ยนั่นใช้กำลังอย่างเดียวเลยเว้ย
ญาติฝั่งเจ้าบ่าว
อวยพรเขาสักหน่อยเขา2 ปีแล้ว2 ปีแล้ว
พี่ยังไม่ตึงพี่ก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรเหมือนกันบอกดีบอก
เอาเรื่องหน่อยเดียว
นิดนึงนิดนึง
อะไรเงี้ยขอให้
ขอให้น้องรักกันนานๆก็พอ
ค่ะ
แต่นิดเบาหน่อยก็โอเค อย่าใช้กำลัง
โอเคโอเคนะครับงานนี้ก็เซอร์ไพรส์ไปน้องพุก นะครับผมงานนี้
เอาเรื่องในของขวัญนะ
ก่อนออกมาตีกันแทบตายเมื่อกี้
นั่น
เมื่อกี้เกือบโดนมีดฟันปลา
นั่นดูคอดูคอนะครับดูคอนะครับดูคอนะครับไม่มีอะไรครับผมโอเค
หมอนตรงหมอนครับไม่มี
หมอ โอเค งั้นงานนี้ก็โอเค สำเร็จสมบูรณ์
Thank you Happy
เบอร์เอ้ยคนละงานแล้วคนละงานแล้ว
ปิด
ปิด ปิดไงวะเป็นไงวะ
ปุ่มแดงพี่ทีม